ชุดแต่งทำให้รถคันนี้มันดูดุเป็นของ Nexster จะอยู่ภายใต้ของแบรนด์ ASC SPORTCAR นั่นเอง Auto Option นะครับ เป็นล้อ Flow Forming เป็นล้อรีดเบา เป็นยางของมิชลิน ขนาดยาง 225 50 Privacy 3 ST นะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามาชมอุปกรณ์ตกแต่งต่อจาก EP 1 ที่พูดถึงตัวรถไปแล้ว ว่ารถมันพึงพอใจขนาดไหน มันมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรมาบ้าง EP 2 มาไล่อุปกรณ์ตกแต่ง มาไล่ accessory ที่ติดตั้งเข้าไป แต่งเข้าไปแล้วมันดูหน้าตาดีขนาดไหน มันดูเท่ขนาดไหนก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้าของรถคันนี้ก่อนครับ รถคันนี้คือ Honda HRV ในรุ่น E-hev ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ EP 1 นะครับ EP 1 จะพูดถึงตัวรถ ส่วน EP นี้ไล่อุปกรณ์แต่งล้วนๆ มีอะไรบ้างอ่ะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้านี้นะครับ ชุดแต่งทำให้รถคันนี้มันดูดุมันดูเตี้ยนะครับ เป็นของ Nexster จะอยู่ภายใต้ของแบรนด์ ASC ก็คือ SPORTCAR นั่นเองนะครับ Accessory ตัวสเกิร์ตนี้นะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะครับ ถ้าในรุ่น E EL ก็จะเป็นทรงเนี้ยสามารถติดตั้งได้ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นรุ่น RS นะครับ จะเป็นอีกทรงหนึ่งมันจะดูพรีเมียมขึ้น จะมีอุปกรณ์ตกแต่ง Accessory ที่มันดูแบบ Luxury มากกว่านะครับ สเกิร์ตนะครับ พอติดตั้งเข้าไปมันจะสวมครอบเข้าไปยกชิ้นเป็นพลาสติก ABS นะ พร้อมกับตัวคลิปแดงตรงนี้ มันก็จะรับกับครอบไฟตัดหมอกที่เป็นตัวไฟตัดหมอกสีเทาดำตรงนี้นะครับ มันก็จะให้ความสวยดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตามสไตล์ของ Nexster เขาอะนะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ เดิมทีล้อเนี่ยที่ให้มาเนี่ยคือล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ รัดยาง 215 60 R17 นะครับ ตัวยางที่ให้เดิมมาเนี่ยเป็นยาง Bridgestone HL33 เป็นรุ่นพิเศษเลยที่ผลิตขึ้นมาแล้วก็ใส่ในรุ่น Honda HRV ในปี 2022 นี้นะครับ ใส่มาแล้วทรงมันไม่ได้อะรูปแบบการใช้งานมันไม่ตอบโจทย์ผมก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเป็นล้อของ Auto Option นะครับ เป็นล้อ Flow Forming เป็นล้อรีดเบา เป็นลาย BBS สีดำด้านนะครับ พร้อมตัดเส้นที่เป็นสีโครเมียมด้านข้างขอบ มันจะทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรมีลูกเล่น มันไม่ดำจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้มืดจนเกินไปด้วยนะครับ ยางครับเป็นยางของมิชลิน ขนาดยาง 225 50 Privacy 3 ST นะ เดิมทีเนี่ยผมเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียว ไม่ได้เปลี่ยนยาง พอไม่เปลี่ยนยางปุ๊บอาการที่เจอเนี่ยคือมันแกว่งหน้าสัมผัสมันไม่ 100% 215 กับตัวล้อที่มันกว้างขึ้น มันไม่ตอบโจทย์นะครับ มันไม่ได้ ก็เลยไปเปลี่ยนยาง พอเปลี่ยนยางปุ๊บมันก็มี2 choice ซึ่งคนปกติก็จะมีแบบปกติทั่วไปก็คือไปเปลี่ยนยางร้านทั่วไป แต่ตัวผมเองผมไปซื้อล้อ Accord มา ล้อ Accord G10 เนี่ยจะมีตัวรูปแบบที่เป็นล้อขอบ 17 นิ้วตัวเทอร์โบมันจะเป็นยางตัวนี้ Privacy 3ST นะผมก็ไปซื้อถอดป้ายแดงมามันคุ้มกว่าไงเพราะล้อตัวเดิมเราก็สามารถถอดขายได้หรือเอามาใส่คันเดิมก็ได้พอมาใส่โอ้โหดีขึ้นเยอะบอกเลยว่าโคตรดีดีขึ้นเยอะอาการที่เคยเจอนะอาการปิ้นจ้ำคอสะพานเจอรอยปะถนนปิ้นโอ้ไม่มีเลยนะครับด้วยแก้มยางที่มันน้อยลงละ1 2เลยมันตรงสเปคกับตัวล้อด้วย 225 50 R17 นะครับมาต่อที่ด้านข้างด้านข้างจะมีหลายจุดเหลือเกินใครที่เห็นแล้ว แล้วผมไม่ได้พูดถึงก็ดูเอาเองนะครับเพราะบางทีก็จำไม่ได้เพราะมันแต่งไปค่อยๆเสริมค่อยๆเติมค่อยๆแต่งเพราะ6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้อะไรนักนะครับบางทีแฟนยังไม่รู้เลยว่าติดตั้งอะไรไปเพราะเราใส่แบบเนียนๆไงพอเราใส่แบบเนียนๆปุ๊บเฮ้ยผู้หญิงเขาไม่รู้อยู่แล้วตามสไตล์ของเรานะครับด้านข้างมีตัวกระจกมองข้างเดิมทีมันเป็นสีเดียวกับตัวรถตัว RS ก็สีเดียวกับตัวรถผมก็งงทำไม RS FE เป็นสีดำได้แต่พอ RS ตัว HRV นี่ไงเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวกระจกมองข้างครับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงา สีเดิมกับตัวรถเนี่ยมันดูไม่เท่มันดูไม่แบบดูไม่มีสไตล์อารมณ์ประมาณนั้นนะเปลี่ยนนะครับโดยการทำสีนะเบิกใหม่ชิ้นใหม่เลยแล้วก็ทำสีของเดิมก็เก็บไว้นะครับด้านข้างไล่มาตัวมือเปิดตรงนี้นะครับครอบให้เป็นสีดำที่รองตรงนี้เป็นของมูเก้นอันนี้เป็นงานเทียบนะครับไม่ใช่งานแท้งานแท้โหแรงไม่ไหวสู้ไม่ไหวนะครับก็เป็นสุญญากาศเหมือนกันนะครับติดตั้งเข้าไปมันก็เหมาะกับการใช้งานนะเพราะบางทีล้วงเข้าไปแหวนเราเนี้ยไปล้วงไปโดนช่วยได้แล้วตัวเนี้ยมันไม่กัดสีมันไม่มี 3M เพราะมันเป็นสุญญากาศแบบกาวแบบบางๆอ่ะมันช่วยได้นะครับอีกอันนึงคือครอบตัวเสา ครอบตัวเสาพวกเนี้ยเดิมทีมันเป็นสีดำด้านแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย พอมันเป็นสีดำด้านปุ๊บโอ้โหเราก็รู้สึกว่ารถคันนี้ดูไม่ luxury อ่ะดูไม่เท่ ก็ใส่ครอบเข้าไปนะครับบางคนอาจจะไปเบิกใหม่ตอนนี้ร้านประดับยนต์นะครับร้านที่เป็นอยู่ในเพจอยู่ในคลับเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนพวกเนี้ยให้เป็นตัวสีดำเงาแท้ผมไม่แน่ใจว่าเบิกรุ่นอะไรหรือว่าเบิกนอกหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะแต่ผมครอบไปก่อนที่เขาจะเอามาก็เลยไม่ทันเขานะครับส่วนถ้ามันพังแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครอบไปถึงด้านหลังนะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ครีบฉลามครอบให้เป็นสีดำเงารับกับตัวที่เป็นตัวเสา A รับตัวกระจกนะครับรับกันดีมันก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับรวมไปถึงสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านข้างเป็นของ Nexter ครับลูกค้าแต่ละท่านในแบรนด์ Mitsubishi แล้วก็แบรนด์อื่นๆที่ผมขายอยู่นะครับเขาก็จะมีตัวพวกเนี้ยมา support Nexter นะครับก็มีตัว HRV เข้ามาซึ่ง2ชิ้นนี้เนี่ยที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยบางคนที่ต้องการติดตั้งอ่ะไม่อยากใส่แบบผมก็ได้นะเลือกเป็นบางชิ้นก็ได้ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่เดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปให้นะครับตัวกาบข้างประตูเนี่ยที่เป็นตัวชิ้นเนี่ยมันจะมี4ชิ้นพร้อมโลโก้ Nexter นะครับ ครอบเข้าไปของเดิมเป็นสีดำด้านนะครับที่เป็นแบตหน่อยครอบเข้าไปอันนี้ 1 ชุดนะอีกชุดหนึ่งคือตัวที่เป็นตัวบันไดข้างตัวบันไดข้างอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับใช้จริงไม่ได้แต่ให้ทรงที่รู้สึกว่ารถเตี้ยลง เลือกได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนซื้อเพิ่มในราคาพิเศษได้ถ้าอยากได้2ชิ้นแต่ที่เขาจัดโปรอยู่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกาบข้างหรือบันไดข้างเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าบวกกับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็ให้ความดูเท่ดูสวยงามกว่ารถปกติดูมีอะไรอ่ะดูเสริมเติมแต่งใส่คิ้วทาปากหน่อยก็ดูเท่ดีมาต่อที่ด้านหลังบ้างครับว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างคือรถคันนี้เนี่ยใส่ไปค่อนข้างเยอะบางคนอาจจะมองว่ามันเยอะนะแต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีแหละแต่มันไม่ได้เยอะจนเกินไปในมุมมองของผมเองเดี๋ยวไปสรุปให้อีกรอบหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับสเกิร์ตด้านหลังครับเป็นของ Nexter Auto Sport ครับอยู่ในเครือ S Sport Car นะครับ ASC นะครับหลักๆนะก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านหลังที่ติดตั้งเข้ามาพร้อมท่อคู่ทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมโลโก้ Nexter Auto Sport ที่พูดได้เพราะอะไรเพราะ Nexter Auto Sport เนี่ยเขามีในรุ่น Mitsubishi ที่ผมขายด้วยที่ผมเคยพูดถึงแล้วก็รีวิวไปแล้วในรุ่น Xpander นะครับที่ใส่เข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเท่ครอบที่เป็นตัวครอบสปอยเลอร์ด้านหลังนะสองอย่างที่ผมใส่เข้าไปคือตัวครอบสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ให้มาดู detail อีกอันหนึ่งคือเดิมทีเนี่ยมันจะมีช่องว่างตัวนี้นะครับถ้าให้มองมุมสูงเนี่ยมันจะมีช่องว่างตัวนี้ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถผมก็ไป wrap ให้เป็นสีดำ พอเป็นสีดำปุ๊บมันก็รับกับสปอยเลอร์ที่ครอบเข้าไปนะครับพร้อมโลโก้ Nexter ครอบยกชิ้นนะครับเป็นพลาสติก ABS การใช้งานรูปแบบการติดตั้งเนี่ยจากที่ผมดูนะช่างที่ service เนี่ยเข้ามาบริการที่บ้านพอมาติดตั้งบริการที่บ้านแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งที่เขาใส่ให้การ service ของตัวช่างการ service ของตัวทีมงานที่เขาให้มาบริการเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาใส่ใจเพราะการผลิตการติดตั้งเนี่ยมันควรจะต้องใส่ใจนะเพราะอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้ถ้าไม่สวยคือไม่สวยเลยติดตั้งห่วยคือห่วยเลยการ service เนี่ยถ้า service ไม่ดีก็ยาวๆครับแต่ตัวผมเองนะผมใช้งานจากตัวชุดแต่งมาค่อนข้างเยอะการ service หลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์ที่ผมเคยเจอเนี่ยสิ่งนี้ดันเป็นสิ่งสำคัญในการบริการนะครับในรูปแบบที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพราะถามว่าวันหนึ่งถ้าเราขับไปขับขี่ไปแล้วตัวรถหรืออุปกรณ์ตกแต่งที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันพังอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องกลับมา service ตัวเราเองเราทำไม่ได้หรอกเราไม่มีเครื่องมือมากพอเราไม่มีความชำนาญในการติดตั้ง เรา service ไม่ได้ครับถ้าไม่มีทีมงานที่ดีไม่มีการ service จากตัวซัพพลายเออร์ที่ดีหรือ การบริการจากร้านที่เขาติดตั้งได้ดีเนี่ยรถพวกเนี้ยครับมันก็จะไม่ได้สวยแบบเดิมมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้แบบเดิมได้นะครับผมก็เลยคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลักเพราะเราเจอมาเยอะทั้งตัวรถเราเองรวมไปถึงรถลูกค้าที่เราเจอเพราะลูกค้าเนี่ยดันเป็นสิ่งสำคัญอาชีพเราเนี่ยเป็นหนึ่งในการบริการครับและการบริการในนั้นเนี่ยเราดูแลการซื้อขายรถตั้งแต่รถที่ยังไม่ติดฟิล์มครับรถ เดิมๆลงจากโรงงานเลยมาถึงเราดูแลตั้งแต่อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นแรกจนถึงชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายเสร็จปุ๊บ Delivery เรียบร้อยแล้วส่งมอบลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วมันยังมี feedback ครับเพราะเราต้องตามดูแลในได้หลายเรื่องรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าอยากได้ให้เราเข้าไป service แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปให้จากโชว์รูมเรานะครับ Nexster เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่อยู่ในเครือ s Sport Car ก็คือ ASC นั่นเองเขาก็เข้ามา service ให้เราแล้วก็ติดตั้งเข้ามาให้ดูว่าทรงมันได้นะอุปกรณ์ตกแต่งมันได้นะใครที่อยากเปรียบเทียบนะครับอยากเห็นว่าเฮ้ยมันมีทรงอะไรบ้างของ s Sport Car เนี่ยชุดแต่งในเครือเขาเนี่ยมีของอะไรบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับสายแต่งที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งไปเพราะมันติดตั้งได้ทั้งตัว E ตัว EL รวมไปถึง IS IS จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็จะมีคลิปที่ 3 ที่เป็น EP ที่3เนี่ยที่นำรถแต่ละรุ่นเนี่ยมาเปรียบเทียบเลยว่ารถแต่ละทรงติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูเท่ขนาดไหนมันดูทรัพขนาดไหนอาจจะมาพูดถึงประเด็นที่เปรียบเทียบของตัวรถว่าอันไหนมันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับมาพูดถึงตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ในเครือของ ASC s Sport Car นะครับขายอยู่นะปัจจุบันแล้วก็เป็นรุ่นฮิตนะไม่ใช่แค่ Honda HRV นะครับมีหลายๆรุ่น Civic FE ตัว City ที่เป็นตัวเทอร์โบแล้วก็ eHEV ก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปได้ตัว Mazda ที่เป็น Mazda 2 นะครับ Toyota ที่เพิ่งเปิดตัวเลย Toyota Yaris Ativ นะครับ Toyota Cross Toyota Veloz อุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาให้นะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งพวกเนี้ยเฮ้ยลองไปดูในเครือเขาซิลองไปดูชุดแต่งในเครือเขาภายใต้ของเครือ ASC s Sport Car ที่มีตัวแทนจำหน่ายมีการ service มีการบริการให้เนี่ยใครที่อยากติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้เข้าไปด้วยในกรณีที่แบบเฮ้ยอยากได้ออกจากโชว์รูมเลยลองไปคุยกับ dealer ที่อยู่ในโชว์รูมนะครับโชว์รูมเนี่ยเขาจะมี dealer ตัวแทนจำหน่ายพวกอุปกรณ์ตกแต่งของ ASC อยู่แล้วนะครับใครที่สนใจก็ไปพูดคุยกันได้หรือใครที่ออกรถไปแล้วนะครับที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้ภายใต้เครือ ASC s Sport Car เนี่ย QR Code ผมปักไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับ QR Code แล้วก็ตัว ID Line นะครับก็ทิ้งไว้ให้ตรงนี้หรือใครที่ไม่สะดวกตรงนี้นะครับไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมเอาวางไว้ให้ลองไปพูดคุยรายละเอียดได้นะครับส่วนโปรโมชั่นสำหรับชุดแต่ง Nexster ในรุ่น eHEV เนี่ยของตัว Honda HRV ในรุ่น eHEV ในรุ่น EL เนี่ยนะครับที่จัดโปรอยู่นะตอนนี้ถ้ามาจากคุณนนท์เดี๋ยวให้ตัวสปอยเลอร์ฟรีแล้วกันตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่นะครับใครที่สนใจก็จะมี4ชิ้นที่ให้ส่วนที่อยากได้เพิ่มหรืออยากได้แบบเนี้ยก็แคปไปพูดคุยกับตัวทางร้านเขาได้เราอยากสนับสนุนเพราะเฮ้ยงานเขาดี service เขาได้เพราะเราทำงานร่วมกันโดยมาตลอดนะครับก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างกับข้างประตูนะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นตัวชายบันไดรวมไปถึงกาบข้างประตูนะอย่างหนึ่งนะครับเลือกได้อย่างหนึ่งแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังและตัวสปอยเลอร์หลังคาที่เป็นครอบยกชิ้นอันนี้ก็จัดโปรจัดแคมเปญให้อยู่ราคาพิเศษนะครับก็ไปพูดคุยรายละเอียดกับตัว Nexster ASC เขาได้เลยนะครับ ภายในบ้างสำหรับรถคันนี้ ผมมีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งภายในเข้าไปค่อนข้างเยอะ แต่แฟนไม่รู้ เพราะว่าเราใส่แบบเนียนๆไง บอกว่าเฮ้ยมันมาจากโรงงานมันมาจากโรงงานเนี่ยรู้วันนี้แหละ อย่างแรกนะครับ คือตัวครอบที่เปิดประตู ครอบที่เปิดประตูด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นสีแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ luxury มันดูไม่เท่ ผมใส่ครอบเข้าไปครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งสั่งในร้านใน Shopee Lazada นี่แหละมีนะครับ มีพวกนี้มี อีกอันนึงมาดูนี่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดถึงอยู่ตลอดนะครับ แต่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็อยากจะให้เป็นอยู่ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ คือ ECU ครับ ECU Shop นะครับ วันนั้นผมทักเข้าไปถามว่าเอ้ยมีรุ่นนี้หรือเปล่าในรุ่น E-hev เพราะมันเพิ่งเปิดตัวเราก็เข้าใจว่ามันไม่มี เปล่าครับ มันใช้กับรุ่นเดิมได้เลย คันเร่งไฟฟ้ามันเป็นปลั๊กเดิม คันเร่งไฟฟ้า power boost ปรับได้ 3 ระดับนะครับ มันสามารถตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ รวมไปถึงตัวรถยนต์ที่ในเครือมิตซูบิชิที่ผมขายอยู่ด้วยนะครับ ผมก็พูดถึงอยู่เป็นประจำคันเร่งไฟฟ้าในรุ่น power boost สามารถปรับได้ 3 ระดับเนี่ย มันตอบโจทย์จริงๆ มันควรจะต้องมี ไม่ใช้ก็ปิดไว้ แต่ถ้าจะใช้จริง ๆ มันก็มีพร้อมให้เราเนี่ยได้ใช้งานมันได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ อีกอันนึงที่ใส่เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโคตรมีประโยชน์เลยคือตัวก้าน Paddle Shift เดิมทีเนี่ยตัวก้านของตัวรถเขาเนี่ยมันจะเป็นสั้นๆ แบบสั้น ๆ เลย พอการใช้งานปุ๊บบางทีมือเราไม่ได้ เหมาะกับการใช้งานในจังหวะนั้นพวงมาลัยมันไม่ถึงปุ๊บ เรากดไม่ได้ คือตัวเนี้ยมันสามารถ gen เบรกตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อลดภาระของตัวเบรกนะครับ ไม่ไปเปลืองผ้าเบรกเราสามารถ gen จากตัวมอเตอร์ได้เลยให้ฉุดกำลังและเก็บไฟไปยังตัวแบตเตอรี่ที่มีในตัวรถนะครับ ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะครับ เป็นก้านที่ขึ้นมามันมีสายหลายสีนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสีน้ำเงินสีแดง สีบรอนซ์แล้วก็รวมไปถึงสีดำผมอยากได้คุมโทนให้มันดูแบบเข้มๆดูขรึมๆหน่อย อันนี้ติดตั้งเข้าไป รวมไปถึงครอบชุดนี้ครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมี detail ขึ้นมานะครับคือครอบตัวก้านพวงมาลัยด้านบน เปลี่ยนแต่นะครับของเดิมที่เป็นสีดำด้านเลยแบบเด็ดแบตเลยในรุ่น EL นะ ถ้าเป็นตัว RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงา พอเปลี่ยนเข้าไปแล้ว ดูเท่ขึ้นเยอะนะ รู้สึกว่าโอเคเลย อีกอันหนึ่งที่ใส่เข้ามานะครับ คือตัวครอบที่เป็นตัวที่วางแก้วรวมไปถึงที่ครอบเกี่ยวกับตัวการเปลี่ยนโหมดจะเป็นครอบแบบครอบขอบเฉยๆนะ บางคนเนี่ยจะใส่ครอบยกชิ้นเลยครอบทั้งแผงเลย ผมรู้สึกว่ามันดูแลยาก และยิ่งดำเงาดูแลยากมากนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปคลิปนี้ให้ตรงนี้ละกัน คลิปนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดในตัวรถที่ติดตั้งเข้าไปรวมไปถึงทั้งภายในและภายนอก การใช้งานในตัวอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเราก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมครับว่าการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งส่วนสำคัญที่สุดเลยคือการ service การติดตั้งของตัวซัพพลายเออร์การติดตั้งของตัวผู้จำหน่ายที่เขาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไป ควรจะต้องมีการ service ที่ดี รวมไปถึงคุณภาพความรู้ของ ช่างความรู้ของผู้ชำนาญการในการติดตั้งดันเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องนี้นะครับเพราะถามว่าที่ไหนก็ติดได้แต่สุดท้ายแล้วหลังการขายเขาจะดูแลคุณยังไงในกรณีมีปัญหามีตัวแทนจำหน่ายพอหรือเปล่าเรา service ภายในกี่ชั่วโมงซึ่งตัว Nexster นะครับ ASC SPORTCAR เนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่าเขาจะเข้าไป service ลูกค้าเนี่ยในโซนปริมณฑลเนี่ยได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงมีปัญหาอะไรเข้าไป service เลยนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายก็มีเยอะแยะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งหรือตัวชุดแต่งพวกนี้ที่ผมติดตั้งเข้าไปให้เป็นแนวทางนะยังคงย้ำในรูปแบบที่เป็นแนวทางนะครับไปพูดคุยผ่านตัว QR code ตรงนี้หรือ ID Line ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับพูดคุยกับตัวทางร้านเขาได้เลยมันมีราคาพิเศษให้สำหรับคลิปนี้แคปคลิปนี้แล้วก็ไปบอกเขาได้เลยนะครับผมจะพูดอย่างนี้ครับว่าความพึงพอใจแต่ละท่านไม่เหมือนกันความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันโอเคละมันอาจจะดูเยอะไปสำหรับบางคนดูไม่มินิมอลอ่ะดูไม่แบบดูไม่เฟี้ยวอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ความชอบครับบางคนอาจจะชอบแบบผมนะบางคนอาจจะชอบอีกแบบนึงก็ไม่ว่ากันทุกคนมีความคิดที่แตกต่างครับแต่ไม่แตกแยกแน่นอนก็ยังคงย้ำในรูปแบบเดิมครับเราเน้นในตัวอุปกรณ์ตกแต่งรูปแบบการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดให้ความรู้รวมไปถึงพามาดูรูปแบบใหม่ๆที่น่าจะเป็นจุดสนใจได้น่าจะเป็นรูปแบบของการใช้งานในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆนะครับท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ